พรุ่งนี้พี่นัทนะคะจะไปตำถาดค่ะ แล้วก็จะมีคู่แข่งด้วย พี่ชื่อ
ด้วยชื่อด้วยเตรียม
ของที่สำคัญที่อร่อยมากมากก็คือเล่ อันนี้นะคะจะมีเป็นเลรสเออเดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นแผ่นเป็นเลรส รสหมึกย่าง hot chili hot chili hot chili นะคะ ส่วนอันนี้เป็นรสเมี่ยงคำครบรสนะคะรสรส นี่ เป็นถั่วอัลมอนด์อัลมอนด์นะคะ เป็นอัลมอนด์
มีถั่วอัลมอนด์อะไรบ้างคะมีผสมเยอะนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์แมคคาเดเมีย แล้วก็ พิส
พิตาชิโอ
ทาชิโอ
พิทาชิโอ
อันนี้นะคะพี่นัทชิมไปแล้วอร่อยมาก
ส่วนผสมด้วยเหรอจะเอาไปใส่ส้มตำ
ไม่ได้แล้ว
อืม
กินเล่นเฉยๆค่ะ
อ๋อ
เติมพลัง
อันนี้เราพี่วีนัสคือ เป็นส่วนที่เราจะไปใส่ตำถาดไปแข่งกับคู่แข่ง
นี่ไง
คู่แข่งก็จะไม่รู้ว่าเรามีอะไรบ้างใช่ไหมคะคือเราจะต้องแบบแล้วแต่ใครจะใส่อะไร แล้วให้แต่งจานแต่งถาดออกมาให้หน้าตาดีๆใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีกรรมการคือ
กรรมการคือ
เดี๋ยวจะบอกตอนทำทาน
<laughs> เดี๋ยวจะบอกตอนตำถาด
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง นัสตา Channel วันนี้พี่นัทนะคะ ก็จะได้ไปสระบุรีบ้านเกิดกับพี่นัทนะคะ เพราะพี่นัทจะไปแข่งตำบักฮุงก็คือตำส้มตำอาหารเช้าของพี่นัทนะคะ พี่นัทจะบอกเลยไข่กระทะ
ไหนดูหน้าตานะคะ
พี่นัทลืมเอาซอสแม็กกี้มา
อืมหน้าตาน่ากิน
แล้วก็เป็นโดนัท พี่นัทเอาสี่ชิ้น พี่นัทเคยชิมแล้วอร่อยมาก
มันเป็นโดนัทยังไงอะคะพี่วีมันคุณแม่ก็ไม่เคยเห็นนะมีน้ำจิ้มด้วยอะค่ะ
มีน้ำจิ้ม
อืมโอเคเพิ่มพลังไว้ก่อนเตรียมตัว
เดี๋ยวเรา
คู่แข่งรออยู่เนาะเดี๋ยวเราเดินทาง ไปเจอกับคู่แข่งดีกว่าเรายังไม่บอกว่าใครคือคู่แข่งของพี่วีนะคะ
ใช่ โอเค ถึงบ้านพี่นัทแล้วนะคะ มีวัตถุดิบส่วนประกอบ
นี่ก็คือเราเตรียมวัตถุดิบแล้วก็มีส่วนประกอบที่จะต้องใช้ครกอยู่ในครกครกอย่าลืมครกนะ
นี่ครก ครกน้ำปลา
ก็ฝั่งนี้เลย
ปล่อยแล้วนึง
<laughs>
ปลาร้า
อ่ามาดูมีอะไรบ้างปลาร้า
มะนาวขนมจีนอันนี้กินได้ทั้งประชาชนเลย
ทั้งประชาชนแปลว่าอะไรทั้งประชาชน ทั้งหมู่บ้านเลย มีเยอะแยะเดี๋ยวเราก็จะแบ่งออกเป็นสองคน คืออันนี้ เป็นเกลือฝักยาว
ของพี่นัทเป็นสูตรเด็ก
สูตรเด็กก็คือ
ใส่พริกแค่สองเม็ด
โอ้โหปลาร้าคุณยายพรนี่มาเป็น ขวดใหญ่ๆเลย มะนาวนี่ก็เอาจากจากบ้านบ้านยายพรค่ะ
ยำก็อร่อยเหรอ ฮะ ปลาร้าจิ้มเกลือด้วยเหรอ
ใช่เราพูดถึงมะนาว แหมลืม อ๋อเรามีที่สำคัญก็คือ ตะกร้อ ถึงตอนนี้พี่วีก็เต้นคนเดียวไปก่อนนะคะเต้นคนเดียวไปก่อนเพราะว่าคู่แข่งยังไม่มาเรายังไม่เปิดตัวคู่แข่งนะคะตอนนี้
แต่ที่จริงอยู่ข้างหลัง
แข่งคือใคร ที่จริงอยู่ข้างหลังก็ยังไม่เปิดตัวนะคะคู่แข่งก็ยังเดินอ้อมๆไปยังไม่เห็นไหมคะ
แต่ว่าผู้ช่วยยังไม่มา
ผู้ช่วยก็ยังไม่มาค่ะยังไม่เปิดตัวคู่แข่งคือเตรียมอะไรมาบ้างคู่แข่งเตรียมครกทองมาเองเลยนะคะคู่แข่งเดี๋ยวเราจะได้เจอกับคู่แข่งในอีกสักครู่นะคะเอาไป
เราก็เตรียมวัตถุดิบของส้มตำแล้วนะคะ นี่กระเทียม เม็ดกระถินแล้วก็พริกแห้ง แล้วก็พริกสด มะนาว มะเขือเทศ มีถั่วฝักยาวแล้วก็มะละกอ แครอทเอาไว้ตกแต่งจาน แล้วก็มีปูดอง มะขามเปียก น้ำปลา ปลาร้าของคุณยายพร แล้วก็น้ำตาลปี๊บ มีแค่นี้ <laughs> ไข่ด้วย
ใครทำอะไรอะคะ
ไข่เอามากิน
ตกแต่งจาน
ไข่ตกแต่งจานแล้วก็อันนี้ เป็นขนมจีน พี่นัทนะคะก็จะมาเปิดตัวคู่แข่งของพี่นัทนะคะก็คือคุณย่าของพี่นัทเองค่ะ
จ้า
เราจะมาเริ่มตำส้มตำกัน
แข่งกันนะคะ
แข่งกันแข่งกัน
ค่ะ ใครจะอร่อยกว่ากันคะ
เริ่ม
ควงสากลูกควงสาก
ได้เลย
อุ้ย โดนเกิบอะ
นะสู้สู้เลย
แม่
สู้นะสู้นะ
มันโดนลองมันโดนถุงเท้าหนูเลย
จริง แซ่บไม่มีที่ติเลย
อ้าวลืมใส่มะเขือเทศ
ว้าย ไม่ได้
ใส่มะเขือเทศ
ใส่ที่ใส่ใส่
หมดเลย
เสร็จแล้วนะคะ
จัดจานด้วย
เสร็จแล้วค่ะ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์เลยนะคะเนี่ย ว้ายแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ ว้าบ
ว้าว
เห็นไหมเวอร์
แล้วเท แล้วเทยังไงอะ
สวย สวยงามเลย ใส่เลยนะคะ
ค่ะ
สั่งหมูแล้วเนี่ย
โรยเลย
แซ่บ
ขนมจีนล่ะอยู่ถาดนั้นเอามาใส่
เย้เสร็จแล้วนะคะ
เย้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้กรรมการชิมเลย
โอ้ย ใครจะอร่อยนะคะของใครของย่าหรือของหลาน
หลาน
โอ้โหของหลานเย้เก่ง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 มากเก่งมาก
น่ากินไหมคะ โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ
ตอบอีก
อืม อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ อืม
ชิมดูอีกถาดหนึ่งเลยอีกถาดเนี่ย
น้ำจิ้มของน้อง ก่อนนะคะ
ถาดไหนจะอร่อยคะ ถาดไหนจะแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
อื้อหือฝีมือสูสีกันมากเลยค่ะ
คณะกรรมการ
อร่อยค่ะ
ขอชิมของคุณย่าก่อนนะคะ เพราะว่ากรรมการจะมีคะแนนอยู่ มีเปรี้ยว เค็ม หวาน แล้วก็แซ่บเวอร์นะคะอันนี้ต้องมีสี่ในสี่ข้อนี้นะคะ
เปรี้ยวเค็มหวาน
เดี๋ยวจะชิมของคุณย่าก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงหน้าตาดีนะคะ หน้าตาผ่านนะคะ
โอ้มาลุกกุกุย
การจัดจานได้สวยงามนะคะ แต่ดูสีพริกน่าจะแบบเผ็ดซีซัดมาก
ซีด
อืม
เวอร์
แซ่บเวอร์ จะเผ็ดเป็นนิดนึงแต่ว่าอ่ามีรสชาติทุกรสชาติเลยนะคะ แต่จะเน้นเผ็ดไปนิดนึงสงสัยคุณย่าชอบเผ็ด
อืม
อร่อยอร่อยสิซัด น้องวินัทนะคะของน้องวีนัสนะคะ
ของคุณหลาน ของคุณหลาน
น้องวีนัสก็จัดจานได้ดี แล้วก็มีธัญพืช อันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆ เด็กก็ต้องทานธัญพืชถั่วเมล็ดถั่วต่างๆนะคะ น้องวีนัสก็อาจจะมีคะแนนเรื่องจัดจานด้วยนะคะ ลองชิมของน้องก่อนนะคะ อืม
เวอร์มาก
ของพี่วีนัสก็แซ่บเวอร์ แต่ว่าพี่วีนัสจะไม่มีพริกก็เลยอ่อนไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราจะ
พริกเม็ดเดียวเอง
เรื่องพริกเราไม่ได้ตัดสินตรงนี้เราจะมีเปรี้ยวเค็มหวานแล้วก็มีแซ่บนะคะ อืม เดี๋ยวคณะกรรมการขอเข้าไป อ่ารวบรวมคะแนนกับคณะกรรมการอีกท่านหนึ่งก่อนนะคะ อ่าแล้วก็จะมาให้คะแนนกันจะตัดสินนะคะ ก็คือรวมกับคุณย่าจอยเรียบร้อยแล้วคณะกรรมการอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณย่าจอยเป็นผู้ตัดสินค่ะ คือเราบวกมาแล้ว คุณย่าจอยจะบอกว่ายังไงนะที่เราคุยกันชิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเย่เลยนะ เย่
ต้องต้อง
พอเขาประกาศผล
รอรอเย่เย่นะใครจะชนะเนาะย่าจอยประกาศเลยค่ะ ให้ย่าจอยประกาศเลย
ก็เสมอกันนะคะ อร่อยทุกครกเลยค่ะ
เย้
เย้
ค่ะ
ไม่มีผู้ชนะนะคะ ก็คือเราจะมีคลิปต่อไปก็คือมันจะมีแข่งหลายคลิปอยู่ข้างหน้านะคะ ตามน้องวีนัสด้วยนะคะ อันนี้ก็คือให้เสมอกัน
ทำเป็นแค่ส้มตำ
ทำเป็นแค่ส้มตำ เนาะเราก็เจอกันคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องวีนัสด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องวีนัสด้วยนะคะ
เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องวีนัสด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาใส่พริกนะคะ